ข่าวสารฉับไว ทันใจปวงชน ประมวลผลเหตุการณ์ ผ่านข่าวท้องถิ่นประจำวัน เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยกระดับมาตรการแก้ไฟป่าและฝุ่นพิษ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ติดตามการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือร่วมกับ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพร้อมด้วยหน่วยงานในระดับพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมป่าไม้โดยมีการสั่งการยกระดับมาตรการที่เข้มงวดปรับรูปแบบการจัดกำลังดับไฟป่าปิดป่าห้ามบุคคลเข้าพื้นที่อนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติในพื้นที่ที่สถานการณ์รุนแรงบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาดเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติการด้วยความแม่นยำรวดเร็วทันท่วงทีมีประสิทธิภาพตามข้อห่วงใยของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดริมชายแดนที่มีค่าค่อนข้างสูงในช่วงที่ผ่านมา พลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่าขอให้ทุกหน่วยงานนำมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงสถานการณ์วิกฤตไปปฏิบัติอย่างเร่งด่วนโดยควบคุมกำกับดูแลการจัดการไฟในพื้นที่ป่าโดยเฉพาะพื้นที่พุ่งเป้า สิบเอ็ด ป่าอนุรักษ์และ สิบ ป่าสงวนรวมถึงพื้นที่เกษตรเผาไหม้ซ้ำซากในพื้นที่สูงและในพื้นที่ราบของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือใน หก มาตรการสำคัญได้แก่มาตรการที่หนึ่งปรับรูปแบบการจัดกำลังดับไฟป่าด้วยยุทธวิธีผสมผสานทั้งการตรึงพื้นที่ด้วยจุดเฝ้าระวังและการลาดตระเวนการส่งกำลังและดับไฟโดยอากาศยานเข้าถึงไฟให้เร็วควบคุมไม่ให้ขยายวงกว้างคุมแนวไฟและดับให้สนิทโดยให้วอรูมบัญชาการชุดปฏิบัติการดับไฟป่าตลอดเวลาที่มีการเข้าพื้นที่ มาตรการที่สองติดตามสถานการณ์จุดความร้อนสนธิกำลังพลทั้งฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและเครือข่ายทั้งระดับพื้นที่และอากาศยานลาดตระเวนเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นเมื่อพบต้องเร่งเข้าปฏิบัติการควบคุมสถานการณ์โดยทันทีแต่ต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และงดการใช้อาสาสมัครที่ไม่ได้รับการฝึกปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสีย มาตรการที่สามสนับสนุนและบูรณาการการทำงานอย่างเต็มที่เป็นหนึ่งเดียวกับศูนย์ปฏิบัติการระดับจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นศูนย์กลาง มาตรการที่สี่ปิดป่าห้ามมิให้บุคคลเข้าไปในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติในพื้นที่ที่สถานการณ์รุนแรงบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาดยกระดับการจับกุมดำเนินคดีกับผู้ลักลอบจุดไฟเผาป่า มาตรการที่ ห้า พื้นที่เกษตรต้องติดตามเฝ้าระวังประสานงานกับฝ่ายปกครองอย่างใกล้ชิดเพื่อลดและควบคุมไม่ให้เกิดการเผาและหากเกิดต้องควบคุมให้ได้โดยเร็ว มาตรการที่ หก สื่อสารแจ้งเตือนสถานการณ์ฝุ่นละอองอย่างทั่วถึงทันท่วงทีเพื่อให้ประชาชนรับทราบข้อมูลที่รวดเร็วถูกต้องสร้างความรู้ทำความเข้าใจกับประชาชนให้ปฏิบัติตนตามคำแนะนำที่ถูกต้องเหมาะสมเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติการด้วยความแม่นยำรวดเร็วทันท่วงทีมีประสิทธิภาพคำนึงถึงความปลอดภัยและสุดท้ายขอบคุณทุกหน่วยงานทุกท่านที่ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยเพื่อพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงเร่งประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งกัมพูชาเมียนมาและลาวเพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนผ่านกลไกความมั่นคงและความสัมพันธ์ระดับชายแดนโดยได้มีการยกระดับการหารือร่วมกับกัมพูชาเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อจัดตั้งฮอตไลน์ระหว่างสองประเทศและมีกำหนดจัดประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกันภายในช่วงเดือนเมษายนนี้ สำหรับประเทศเมียนมาอยู่ระหว่างการเจรจาโดยใช้กลไกคณะกรรมการชายแดนระดับผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมทั้งให้ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนรวมถึงการดึงภาคเอกชนเข้ามาร่วมกับภาครัฐผ่านความร่วมมือกับ บี โอ ไอ ในการให้สิทธิประโยชน์กับภาคเอกชนที่เข้าร่วมสนับสนุนการจัดการป่าเพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืนด้วย ขณะที่กรมฝนหลวงได้มีการเปิดหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเพื่อดัดแปรสภาพอากาศเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กและภารกิจยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บเสริมด้วยภารกิจสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ในการตักน้ำดับไฟป่ารวมถึงภารกิจที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยบินโดยมีอากาศยานสี่ลำได้แก่ อากาศยานขนาดใหญ่ ซี เอ็น หนึ่ง ลำ อากาศยานขนาดกลาง ซี เอ เอส เอ หนึ่ง ลำ เฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง ลำ เครื่องบิน เอส เค เอ หนึ่ง ลำ โดยจากการปฏิบัติการทั้งสิ้น ห้าสิบ วัน รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เที่ยวบิน ในพื้นที่ สิบห้า จังหวัดภาคเหนือ ซึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ บินปฏิบัติการทั้งสิ้น สิบหก วัน ยี่สิบ เที่ยวบิน ในบริเวณพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอสะเมิง อำเภอแม่วาง อำเภอแม่ออน อำเภอแม่แตง อำเภอพร้าว อำเภอเชียงดาว อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า และอำเภออมก๋อย อีกทั้งยังมีเฮลิคอปเตอร์ร่วมบินปฏิบัติการตักน้ำดับไฟป่าแล้วทั้งสิ้น สี่ วัน สามสิบสอง เที่ยวบิน และยังคงเฝ้าติดตามเพื่อช่วงชิงจังหวะที่เหมาะสมในการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องต่อไป